เคยเป็นไหมครับเวลาที่เรานอนแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นกังวลว่าเฮ้ย ล็อกบ้านหรือยังวะ ปิดไฟหรือยังวะถอดปลั๊กหรือยังวะความรู้สึกที่มันเป็นความกังวลเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยอ่ะ สมองเราเนี่ยมันจะส่งแน่นอนมันเป็นจิตใต้สำนึกอ่ะมันเป็น subconscious คือถ้าเกิดว่าใครที่ ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสมองจะรู้ว่า subconscious มันเป็นจิตใต้สำนึกมันเป็นความรู้สึกที่คุณห้ามไม่ได้นะคุณหยุดคิดไม่ได้มันเป็นความกังวลที่มันคิดขึ้นมาเองนะสมัยก่อนเองเนี่ยตอนที่เราจะนอนนะผมเองก็เป็นกังวลใช่ไหมเพราะนั้น หน้าต่างปิดหรือยังประตูปิดหรือยังง่ายที่สุดนะติดสัญญาณการขโมยที่มันมีตัววัดหน้าต่างอะตอนกลางคืนเรากดสัญญาณปึ้งแล้วมัน active ปั๊บเรารู้ได้ทันทีว่าหน้าต่างเราปิดทุกบานเรียบร้อยแล้วหายกังวลเห็นไหมหรือแม้กระทั่งบางทีเราเสียบปลั๊กนู่นนี่นั่นไว้อย่างเงี้ยพวกปลั๊กทั่วๆไปก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่บางทีปลั๊กพ่วงเงี้ยไอ้พวกปลั๊กที่เราไปพ่วงเฮ้ยถอดปลั๊กหรือยังเอ๊ะตอนเย็นเราทำอาหารปิดแก๊สหรือยัง <coughs> มันเป็นความกังวลที่สมองเราเนี่ยมันจะตื่นตัวคือไอ้ subconscious เราเนี่ยเราไปห้ามมันไม่ได้เพราะฉะนั้นผมอธิบายอย่างนี้นะว่าบางทีเนี่ยความกังวลเนี่ยมันกลัวอะไรกลัวคนบุกรุกมาตอนกลางคืนกลัวไฟไหม้เห็นไหมมันเป็นความวิตกกังวลอย่างเงี้ยนะกลัวแบบเฮ้ยปลั๊กมันช็อตแล้วเกิด spark เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความกังวลเนี่ยแล้วถ้าเกิดบ้านใครที่แบบว่าอยู่แบบอย่างบ้านสวนเนี่ยนะฮะอย่างบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านสวนเนี่ย เชื่อไหมครับว่า เคยมีงูเข้ามาค้างอยู่ในท่อแอร์ งูเนี่ยครับงูตัวเป็นๆวันนั้นผมเปิดแอร์เข้ามาในบ้านปุ๊บเรียบร้อยเราก็เปิดมันก็เสียงกุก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 เฮ้ยอะไรวะในแอร์อยู่ในสักพักงูครับตัวไม่ใหญ่นะกูตัวก็ประมาณสัก2 ฟุตอะร่วงลงมาจากแอร์มันมาจากไหนก่อนคือมันเข้ามาจากทางท่อน้ำอะคือด้วยความที่ใครเป็นบ้านสวนน่ะผมเชื่อว่าอาจจะเคยเจอปัญหานี้มันเข้ามาจากท่อน้ำทิ้งแอร์ครับไม่รู้นะมันเข้ามาแล้วมันก็มาปุ๊บนั่นแหละโอ้โหก็ต้องจับเจิบแล้วก็เอาไปปล่อยข้างนอกสวนเหมือนเดิมเห็นไหม พอเราเริ่มเป็นครั้งหนึ่งนะเอาละครับเดินเข้าบ้านมาเราจะสมองเราจะแบบสแกนปุ๊บเหมือนก็มันจะมีเครื่องสแกนอัตโนมัติเฮ้ยมีตัวอะไรโผล่มาปะวะอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องบอกว่าสมองเราเนี่ยมันจะถูกเทียบกับสิ่งที่เราเคยเห็นในอดีตแล้วมันจะระแวงระวังตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบใดๆก็แล้วแต่การตกแต่งห้องเนี่ยคุณจะต้องทำให้รู้สึกว่ามันปลอดภัยมากที่สุดนะฮะคุณจะได้นอนหลับได้อย่างสบายใจ สัญญาณที่บ้านติดสัญญาณการขโมยไปเลยนะฮะอย่างที่ผมทำเนี่ยนะแก้ปัญหาแล้วมันจบอะเนื่องไหมฮะพื้นนะฮะต้องรู้สึกว่าตื่นมาแล้วเดินงงๆมึนๆก็ไม่ต้องไปเตะนู่นเตะนี่เนี่ยแหละมันจะเป็นความระแวงสมมติถ้าใครที่มีเตียงแล้วก็แบบมีเตียงสันแหลมๆนะตื่นขึ้นมามันจะรู้สึกนะถ้าเผลอก็เลือดนะฮะนะดีไซน์เนี่ยตอนต้นเลยพื้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไม่ได้นะเราเลือกพื้น ไม้ engineering ที่เป็นไม้จริงหรือไม่ก็เป็นSPC สมัยนี้คุณภาพดีๆก็มีเยอะแยะนะครับความรู้สึกมันก็ไม่ลื่นไงเห็นไหม step Zero step ได้ไหมเห็นไหมเราเดินไปห้องนอนที่สำคัญก็คือ night lamp นะฮะ night lamp สำคัญมากๆนะครับ อย่าให้มันสว่างจ้านะเดินไปห้องน้ำเนี่ยพอสว่างมาปั๊บสมองเราถูกกระตุ้น สมมติว่าเราเปิดไฟแป๊ะเดียวก็สว่างทั้งห้องเนี่ยโอ้โหแบบกระตุ้นเลยนะแล้วมันทำให้สมองเราเปลี่ยนโหมดเลยนะเฮ้ยตื่นหรือยังนะกลับลุกไปฉี่เนี่ยกลับมาเนี่ยกลับมานอนไม่หลับเลยนะฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมมองว่าอยากจะให้คุณจะทำห้องแล้วก็ให้คิดถึงภาพรวมตรงนี้นะเรื่องของความปลอดภัยไปทำให้สมองคุณเนี่ยถูกจูนถูกปรับโหมดเข้าสู่โหมด safety ได้นะไม่ต้องกังวลก็หลับสบายขึ้นครับ